จะเธอท้าไปเที่ยวพันแด
สวัสดีค่ะ อ่ะ
เรื่องงงแไอ้ดำขาละมาคอยเลยว่า อะไรหนัง
<laughs> ของขวัญแป๊บนึง กิน กินก็ไม่ได้กินมะม่วงเนี่ย อยากจะเก็บดีจัง ชอบจัง ชอบเก็บจังเนี่ย เก็บมาลูกนึงอะเนี่ย ยังอยากจะเก็บอีก กินก็ไม่กิน เก็บนี่เก็บดีจังเลยเนี่ย
ใหญ่ ใหญ่
นู่นดูนกร้องน่ะ นกร้อง
น้อง มันว่าง เออ
ขอบคุณค่ะ กวาดบ้าน กวาดบ้าน กวาดบ้านไหม ทำความสะอาดบ้านไหม ต้องใส่แว่นด้วยไหม หรือไม่ต้องใส่ กวาดบ้านนี่ต้องใส่แว่นด้วยไหม
เนี่ย
อย่าไปกวาดในน้ำนะ กวาดโดนน้ำ
ก่อนน้ำอะไรอะ หวา เอา
เก็บค่ะ มาเก็บ เอามาเก็บนี่จ้ะ หนู เก็บมาไว้นี่ค่ะ งอนไปแล้ว งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปแล้ว ว้าว อุ้ย เก่งมากอะ เก่งมาก ว้าว ทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะเธอ เธอเก่งมากเลยนะ เดี๋ยวรถ เลี้ยวรถ เลี้ยวรถ เลี้ยวรถค่ะ ของขวัญเลี้ยวรถค่ะ ไปเลย บุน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  จ้า เลี้ยวค่ะ เลี้ยวมา เลี้ยวมาค่ะ เลี้ยว เออ เอ้ย เฮ้ย ขวัญมาเล่นเป็นว่ะ ไอ้ขวัญมาเล่นรถอย่างนี้เป็นแน่ แต่ก่อนมันเล่นไม่เป็นนะ มันเอาขาวางลงมันก็ถีบถีบ นี่มันเอาขาขึ้นแล้วมันก็ ค่อยๆดัน ค่อยๆขับ ว้าว เก่งมากเลย เด็กคนเนี้ย เด็กซนด้วยนะ เด็กซน เด็กแสบก็จะเก่ง เลี้ยวรถ เลี้ยวรถจ้ะ บุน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  ว้าว โอ้โห ว้าว โอ้ โอ้โหโอ้ โอ้ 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 พอแล้วพอแล้วได้แล้วใหญ่แล้ว
โอ้ย
อื
อ้าวมันมันเป็นได้ด้วยเลย
ม วิ่งมันมัน โอ้ โอ้ ทำแล้ว
เอาเดินได้ไหมอ่ะ ไปค่ะ
สำลักแตงโม
น้ำเดินเลย
อร่อย
เอาให้อ่ะ น้ำมันเป็น
น้ำเป๊ปซี่ไม่ได้เหรอ อื้อหือ อื้อหือเก่งมากเลยขอบคุณค่ะ
น้ำ
สดชื่น กินต่อ อืม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืม
แล้วเหนียวอุ้ยลูกใหญ่มากอ่ะพี่ ลูกใหญ่มากมันเหมียว ลูกใหญ่มากเหมียวว้าวมีน้ำลายด้วยอ่ะ
โอ้ เออ ยายขอน้ำกินอ่ะ เอาน้ำให้ยายกินหน่อย
เอ้า
เอาน้ำให้ยายกินก่อนเร็ว
ปากลงก่อน
เร็ว ลุกเอาน้ำให้ยายกินก่อน
อืม
ฮะ ซิ่งจัดซิ่งจัดเกือบล้มละ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเหมียวคุงเฮฮา channel วันนี้วัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะ เราจะมาโชว์สเต็ปขั้นเทพกันเลยจ้า เตรียมพบ เตรียมชื่นชมได้เลยนะคะ กับน้องของขวัญพาเพลิน
ไป
โอเค
ไป
มาค่ะ ยืนตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม
จ้าเชียวอะไรอะไรมามาอาจารย์ข้าว
ทุกวันนางชมจันทร์เต้นด้วยเต้นด้วย เอ๊ะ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 วันนี้เป็นวันสงกรานต์เนาะของขวัญก็ใส่เสื้อสงกรานต์นะคะทุกคน วันนี้มีมีปืนฉีดน้ำไหมเราจะฉีด ปืนฉีดน้ำไฟใช้เต้นโชว์ไหมเวลาเต้นสงกรานต์เนี่ยเขาจะเต้นท่าไหนกันเต้นเต้นท่าไหนกันเดี๋ยวเล่นน้ำสงกรานต์ ของขวัญโชว์สเต็ปได้เต็มที่เลยนะ โอเคได้เลยหนึ่งสองสามเอ๊ะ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 เอวมันเด้ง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 หน้าเด้งหลังล้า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 งตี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 เอวมันเด้ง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 หน้าเด้งหลัง ท่าอะไรอีกท่าอะไรอีกเพลงอะไรอีก ทรงยังแบดไหม
เอาเอามะม่วงด้วยค่ะ
ฮะ
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงมะม่วงเราถ่ายคลิปไปแล้ว
ไม่เอามะม่วง
มะม่วงนี่ไงมะม่วงจะเอาจะเต้นมะม่วงเอามะม่วงเต้นเต้นกับมะม่วงด้วยเหรอ อ่ะเหมียวเต้นได้แล้วละโอเคเต้นใส่แว่นด้วยจ้ะ ใส่แว่นด้วยนะ
ไม่อ่ะ
ยังไงลูก ได้ไงได้มะม่วงได้ลูกหนึ่งแล้วแล้วหนูกินมะม่วงได้ไหมอ่ะ หนูกินไหมมะม่วง พอแล้วปล่อยให้ลูกเขาโต ไอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เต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  เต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 พี่แบมไปไหนอะพี่แบมไปเที่ยวแล้วพี่แบมกลับบ้าน พี่แบมกลับบ้านแล้วใช่ไหม วันนี้ก็เลยไม่มีเพื่อนเล่นเลยพี่แบมก็เลยไม่ได้มาหาเลย
เอา เอามา เอาอีก เอาอีก
เอ่อ ส่งแมสไหม
เอา เอาเอาเอา มามาเมืองตัวไป
อ่ะ เวลาถ่ายถ่ายถ่ายรูปถ่ายยังไงถ่ายรูปโชว์โชว์ไปไหนลูกมาออกแดดร้อนมาเข้าห้อง
เอามะม่วง
นี่ไงมะม่วงอยู่ที่มือหนูแล้วไงค่ะ ไหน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 ใส่แว่นยังไงใส่แว่นยังไงเท่ไหม ใส่แว่นยังไง นี่อ่านั่งนั่งนั่งเหรอหนูจะนั่งเหรอได้เลย อ่า นี่อ่าเท่อ่ะเอ้ยเท่อ่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้เอาขึ้นอย่างนี้ไหมขึ้นอย่างนี้ไหม ดูเด็ก เด็กมันซน ซนไหม ซนนะเนี่ย อันนี้ยังไม่ออกออกฤทธิ์ พูดไม่ค่อยฟัง ติด ไปดีกว่า bye bye ก่อน bye bye ไปละไปละเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ bye bye ก่อน bye bye พี่ก่อน bye bye ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องของขวัญด้วยนะคะ bye bye